ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดย ชุดเครื่องนอนโตโต้
ปอนเคยจัดช่อดอกกุหลาบ100 ดอกไปจีบสาว สาวคนนั้นอยู่ในวงการบันเทิง
เฮ้ยใครอะ
เพิ่งแต่งงานไป ลูกครึ่ง ถือให้เขาปุ๊บเขาบอกว่า อ๋อ
ไว้
แล้วเขาก็เดินไปหาผู้ชาย
เขามีความจุดยืนชัดเจนใช่ไหมคนนี้
ใช่
แล้วทำไมถึงได้กันเองอ่ะ
จับพลัดจับผลูเลย
ถามแม่ก่อนแม่บอกว่าหมอดูทักมาตั้งนาน
หมอดูทักมาว่าไงแม่
เอาแม่เล่าสิคะ
นี่นะลูกสาวเธอนี่นะจะมีผู้ชายอ้วนๆขาวๆนะมีเงินด้วยมาเข้าบ้านว่าตอนนั้นแฟนเธอก็เยอะนะ
ถูกนั่นแหละแม่เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยแต่คือเราอะรู้สึกแค่ว่าคือพอโตขึ้นแล้วเราก็บอกว่าเอ้ยเราก็ดูท่าทีว่าเอ้ยแม่กับคนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็บอกว่าเออคนนี้ก็เหล่าซิกดี
เหล่าซิกแปลว่า
ซื่อ
ก็ซื่อ
แต่เวลาตอนมาขอเราก็บอกปอน เธอแน่ใจเหรอ
ว่าจะเอาลูกสาวเรา
เธอต้อง
ชอบแม่มากเลยอะ
แน่ใจ จริงๆเรา
อย่าเอามาคืนนะอย่างนี้เหรอคะ
เพราะอารมณ์มันไม่แน่นอน
ผีเข้าผีออก
แม่พูดเหมือนลูกแม่มันไบโพล่า
ไม่เขาอารมณ์แบบ ฉุนเฉียวอะไร
พูดปี๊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 ดอ่ะ
ว่าทนได้ไหมเขาบอกทนได้ไงเวลานี้พูดไม่ออกนะ
รู้สึกแม่ถูกชะตาเลยแต่แม่ก็ไปดูหมอมาแล้วว่า
ไม่ถูกชะตาอะไรเราก็เห็นว่าเขาเข้ากันได้ก็โอเค
21 ปีไม่มีผู้หญิงถือพรหมจรรย์ถือนี่
แล้วก็มาเจอแกเลยเนี่ยนะ
ใช่
ติดเลยอ่ะติดเลย
ไอ้นุ้ยนี่คือคำเตือน
ติดเลย
เขายังไม่เคยเจออะไรมาก่อน
เขายังไม่เคยเจออะไรมาก่อน
ระวังระวัง
อย่าปล่อยให้ไปเที่ยวพิตตี้มึงไปตะเลิดเลยนะ
เตือนแล้วนะเตือนแล้ว
เอาอย่างนี้นะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะเห็นข่าวนะคะออกทุกช่องนะคะว่ามีหลุมขนาดใหญ่เกิดขึ้นที่ปทุมธานีนั่นคือธรณีสูบเขาค่ะ
นุ้ยอันนี้คือคำเตือน
พี่สำคัญนะพี่แท่งนะชวนไปตีกอล์ฟด้วยตลอด
นั่นแหละน่ากลัวสุด
โอ้
นั่นแหละมันต้องมี
คนนั้นแหละ
นั่นแหละ
คนนั้นเลยใช่ไหม
สนามกอล์ฟนั่นแหละ
คุณปอนคุณนุ้ยเดี๋ยวเราขอขึ้นไปดูข้างบนคุณบ้างดีกว่า
วันนี้ขอบคุณพี่มอสมาก
ขอบคุณครับพี่มอสครับ
สวัสดีครับแม่
ขอบคุณคุณแม่ด้วยครับขอบคุณครับ
ทำไมเตียงถึงได้ใหญ่โตขนาดนี้อะจ๊ะ
เพราะว่าตั้งปณิธานไว้ในใจว่ายังไงเนี่ยก็จะให้ลูกเนี่ยแยกเตียงนอนช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้
แล้วตอนนี้ก็ยังนอนด้วยกัน
ใช่ก็เลยนอนด้วยกัน
เคยคิดไปเล่นๆมาว่าแบบเอ๊ะน่าจะสักกี่ขวบนะที่เขาจะแยกไป
โอ้ยนุ้ยว่านู่นเลยไป15 16ได้หมด
คือดึงเท่าที่จะดึงได้
ดาได้แต่ละพีอ่ะ
ก็แล้วแต่แต่ว่าอยากให้อยู่นานที่สุด
แต่ว่าเตียงเนี้ยได้ข่าวว่ายังไม่ได้มีการนอนคือเตียงนอนที่ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้แบบนอนอย่างเป็นทางการ
เขาเพิ่งเข้ามา
เข้าไปเอง
3 วัน
เข้ามาก็เข้ามาแต่งนู่นแต่งนี่โน่นนี่นี่นั่นต้อนรับเปิดบ้านใหม่ให้ตีท้ายครัว
ถ้างั้นเป็นโอกาสที่ดี
ค่ะ
รายการเรามีของมามอบให้ นี่สำหรับคุณนุ้ยและคุณปอนครับชุดเครื่องนอนโตโต้ครับ
นะแมนนะห้องละพี ได้
ดีมากเราขอไปดูมุมนู้นหน่อยนู้นเป็นอะไร
ไปค่ะพี่ว่ารออยู่นี่ค่ะ
คู่นี้เป็นคู่ที่สบายหน่อยว่าเวลาย้ายบ้านเสื้อผ้าจะไม่ค่อยเยอะ คุณมีกฎว่ายังไงก่อน
ก็คือว่าเวลาถ้าเราจะซื้อเสื้อผ้าใหม่เราต้องรู้ว่าซื้อกี่ตัวแล้วต้องเอาออกจำนวนเท่านั้นหรือมากกว่านั้น การเอาออกนุ้ยก็คือว่านุ้ยจะเอาผ้าเสื้อผ้าที่ยังใช้ได้ดีเนี่ยค่ะบริจาคที่บุรีรัมย์เขาจะเอาเสื้อเนี่ยไปขายตัวละ20 บาท30 บาทแล้วก็เอาเงินตรงเนี้ยไปช่วยผู้ป่วยยากไร้
ไม่แต่คุณสองคนนะเห็นว่าเป็น working woman กันนะงานก็แน่นกันทั้งคู่นะแต่ว่าคุณยังมีเวลาที่แบบหาโอกาสพาลูกไปทำกิจกรรมนู่นนี่กันตลอดเวลา
เพราะว่าเด็กอ่ะโดยเฉพาะวัยนี้เนาะวัยเลสวัยละพีวัยละดาอย่างเงี้ยค่ะต้องมีกิจกรรมโดยเฉพาะเป็นกิจกรรมกลางแจ้งเพราะว่าเขาพลังเยอะ
ใช่คือเลสเนี่ยมันเริ่มจากการที่เขาอะพลังเยอะแล้วก็ติดโทรศัพท์โอเคเลสชอบอะไรเขาชอบ adventure หมดเลยเขาชอบดูสัตว์เขาชอบทะเลก็เลยไปจบที่เป็น
ขี่ม้า
อ๋อเหรอเป็นแม่คุณจะต้องคิดกิจกรรม
การที่เขาไปมีกิจกรรมอ่ะเขาก็จะไม่ได้อยู่กับหน้าจอแท็บเล็ต
ซึ่งก็ดีกว่าเนาะ
ไม่แต่กิจกรรมที่ลูกชอบแล้วคุณเลือกให้ลูกเล่นอย่างเงี้ยเป็นกลางแจ้งทั้งนั้นเลยนะแล้วคุณสองคนเป็นคุณแม่เป็นนักแสดงเป็นดาราละครก็ต้องถ่าย
ไม่ค่อยรู้สึก
ทำยังไงไม่กลัวหน้าเนอะ
ก็คือตัวดูดแสงเลยแล้วแพทกับลูกก็ดูดแสงทั้งคู่ตั้งแต่ลูกเริ่มเรียนขี่ม้าแพทเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาก็คือเป็นอาตีที่ผิวเข้มมากๆเรารู้สึกว่า
ก็ต้องเลือกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมืองไทยของเราค่ะโอ้โหคือมันร้อนอ่ะแล้วก็เคยเจอมาหมดแล้ววันนั้นปอนไปกับปอนเลยหน้าขาวแล้วก็เหงื่อจะเป็นเหงื่อหยดขาว
ๆไหลลงไป
ไหลแสบตรงแสบตา
หน้าสไปคอโคกมาหน้าสไปคอโคก
นุ้ยก็รู้สึกแบบว่าเอ้ยไม่ได้เราต้องมองหาครีมกันแดดที่แบบว่า1กันแดดได้จริงๆ2คือต้องซึมเร็วแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะก็เลยมาเจอตัวนี้เซียโร่ตัวนี้เลยเพราะว่า1นุ้ยชอบที่เขาแบบเนื้อครีมของเขาอะค่ะบางเบาใช้ได้กับทุกสีผิวและทุกสภาพผิว
แพทกับพี่นุ้ยคนละสีนะแต่ถ้าแพทใช้มันก็เป็นผิวแพท
ซึมไปแล้ว
ซึมไปเลยซึมไปเลย
นี่ไงซึมไปแล้วเนี่ย
อยากจะรู้ว่าเห็นผลหรือไม่เห็นผลแพทไปออกแดดกับลูกมาเลย
อืม
ก็คือบนหลังม้าทั้งคู่ ปรากฏผิวแพทก็ไม่แสบไม่แดง แล้วก็ไม่
ใช่
burn ด้วย อันนี้เขาเรียกว่ากันแดดได้จริง
แล้วนุ้ยชอบตรงที่ว่าไม่ใช่ว่าการแค่ UVA UVB เขายังป้องกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือด้วย
อืม อืม
แล้วมลภาวะด้วย
อืม
หน้าฝนทำไมถึงก็ต้องทาครีมกันแดด
ๆถูก
คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรในวันนั้นหลังจากที่ทาครีมบำรุง คุณต้องทาครีมกันแดดด้วยทุกครั้ง
ต้องทาแพทเคยลองแล้วพี่หนุ้ย แพทได้ไปทำงานแล้วแต่งหน้ามันแน่น
แต่งเยอะ
ก็เลยคิดว่าอะลบออก แล้วเดี๋ยวจะแค่ขอ
อ่า
30 นาทีวิ่งไปเอาของที่สยามแป๊บเดียว วันรุ่งขึ้น พี่ช่างแต่งหน้าถามว่า หนูไปทะเลมาเหรอลูก รู้เลยว่าเธอขาดครีมกันแดดไม่ได้แล้ว บอกว่าแค่นั้น
เพราะว่าผิวเขามีเมลานินเยอะไงเมลานินเยอะเขาจะดูดแส้งดี
ใช่ ไม่ได
แต่ว่าขาวๆก็อย่านิ่งนอนใจนะ เพราะเวลาขาวแล้วสีผิวที่มันต่างกันน่ะ
มันแตกต่างเนาะ
โอ้โห
อืมอืม
มันโป๊ะมาก แล้วยิ่งอายุเยอะอ่ะมันกลับมาขาวอ่ะช้ามากนะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเราต้องป้องกันไว้ก่อน เพราะการรักษามันย่อมยากและมันย่อมช้ากว่าการที่เราป้องกัน
มากใช่
ถ้าสนใจอยากรู้ว่าอยากจะลองเอามาทำมาใช้ด้วยเนี่ยต้องทำยังไง
เข้าไปเลยง่ายๆค่ะ Line @Cielo นะคะ มีแอดด้วย CIELO Cielo ตรงๆแบบนี้เลยค่ะหรือสแกน
แบบนี้เลย
QR code ก็ได้นะคะ นี่ตัวนี้เป็นครีมกันแดดที่นุ้ยแนะนำจริงๆ เพราะเขากันแดดได้ดีจริงๆ
อืม
ต่อให้เราเนี่ยบำรุงหน้าดีแค่ไหนนะแต่ถ้าไม่ป่กป้องอ่ะเราก็ถูกทำลายเช่นเดียวกัน
ใช
ถูก
เอาละวันนี้ขอบคุณนุ้ยมากๆขอบคุณแพทก่อนดีกว่าที่ว่าไป
โอ้ยินดีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับแพทขอบคุณนุ้ยนะครับขอบคุณคุณปอนด้วย
และแน่นอนขอบคุณคุณนุ้ยคุณปอนมากๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะ เรากลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่นะฮะบ่าย 2:15 ดูช่อง 3 กดเลข 33 วันนี้ไปกันก่อนแล้วครับกลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท้องอืดเคี้ยว AirX AirX ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ